ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยในเขตพื้นที่ของอำเภอเชียงดาวเนี่ยครับมีการแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าฝุ่นละออง
ค่ะ
PM 2.5 เนี่ยเกินเกณฑ์มาตรฐาน
ค่ะ
นะเกินได้ไงทั้งที่อากาศดีมากๆนะฮะ
อา ใช่ค่ะงงเหมือนกันค่ะอา
นะฮะ ล่าสุดนะครับทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคหนึ่งของเชียงใหม่นะครับชี้แจงกรณีที่ค่า PM 2.5 ของอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่สูงเกินเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเกิดจากเครื่องวัดชำรุดครับ คุณผู้ชมครับนายประดิษฐ์ศรีใสผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 เชียงใหม่เปิดเผยถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้ครับมีการเผยแพร่ข่าวว่า มีการตรวจพบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่บริเวณโดยรอบร้านต้น ข้าวหอมอำเภอเชียงดาว มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพนั้น ล่าสุดนะครับทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 1 เชียงใหม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริง พบว่า เครื่องที่เห็นอยู่นี้นะฮะเป็นเครื่องวัดคุณภาพอากาศที่ติดตั้งของประชาชน
ค่ะ อืม
นะครับผ่านการใช้งานเป็นระยะเวลากว่า 5 ปีแล้ว นะฮะ
อืมค่ะ
อยู่ในสภาพชำรุดนะครับแล้วก็ไม่ได้บำรุงรักษาจึงทำให้ค่าฝุ่นที่วัดได้นะฮะมีความผิดปกติไปอย่างมากเลย
ก็เกิดความตกอกตกใจกันเกิ่ดขึ้นนะคะ
ใช ครับ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่1ค่ะเชียงใหม่จึงได้เข้าพื้นที่เพื่อทำการติดตั้งเครื่องวัดคุณภาพอากาศเพื่อหาค่าเทียบเคียงกับสภาพคุณภาพอากาศที่แท้จริงก็พบเลยนะคะว่าคุณภาพอากาศบริเวณรอบร้านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีค่าฝุ่นละอองอยู่เพียง9ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะและจากการวัดค่าฝุ่นละอองในเขตพื้นที่ข้างเคียงก็พบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติเช่นเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ชี้แจงให้เจ้าของเครื่องวัดคุณภาพอากาศทราบว่าการใช้เครื่องดังกล่าวต้องมีการบำรุงรักษานะเพื่อป้องกันการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทางร้านและส่งผลกระทบต่อจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ครับ